สวัสดีครับ หลังจากห่างหายไปสักพักสักระยะนะครับผมสำหรับวัวน้อยไทยกระโดนนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ นำวัวน้อยไทยกระโดนเข้ามาอีกนะครับผม ห้าตัวนะครับผม ห้าหกเจ็ดนะครับ หลังจากขังกรได้ขายไปหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ได้นำเอาเข้ามาใหม่นะครับครับที่ด้านหลังครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับผมมันยังไม่เชื่องนะ ตอนเพิ่งมา บ่ค่อยจับหรอกครับมันยังไม่เชื่องมือ เหมือนพวกนี้มันกับเชื่องมือก็จับได้นะ พวกไอ้ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูเลยนะครับผมเดี๋ยวจับให้อัปเดตให้ดูนะครับผม แต่ว่าเที่ยวมาพวกนี้คืออุ้ย อ่อนผมลองบอกดูไอ้คือว่าจี จีไอขายดูครับแต่ว่าไอ้เนี่ย <laughs> หาเรียกทองกูเลยไหม แพ้ขี้ดื้อด้วย โอเคครับผม ไปเบิ่งกันผม <laughs> นี่นะครับ เห็นนาสอนลังเสล <laughs> หาตัวครับผม โอ้ ห้องหาพองตีห้ามดูซื้อเนี่ย นี่ครับ พากันกินยาอิ่มไปตะกี้ครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้านะ นี่นะครับหาตัวนะครับหาตัว โอ้จีทองเลยเว้ย นี่ครับที่เข้ามาใหม่นะมันยังไม่เชื่องมือเลยนะครับ บอสามารถที่จะลูบจะบายได้ถึงขั้นแบบเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าพวกนี้เป็นพวกที่มาใหม่นะ พวกมาใหม่นะ น้องๆสมาชิกใหม่ครับ กินยา ซิกแนลเลื้อยนะครับแบบ อร่อยอร่อยกันเลยนะครับผม ตะเวนกำลังติดตกดิน เฮ้ย หาล่างนะครับ ใส่ด้วยกัน <laughs> ใส่ด้วยกันหมดเลย สมาชิกใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับผม เลี้ยงง่ายนะครับวัวกระโดนครับกินแทบทุกอย่างนะ ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนะครับ สมาชิกใหม่ของเรา นี่นะครับ หญ้านะเอาหญ้ากินครับผม จังทายง่ายตะกี้บน ทายอย่างนี้ก็เลื่อนใหญ่เบื้องมายืนทาย ว่าตะกี้มันมัน มันค่อนข้างที่จะแขะนะ แขะมือในจังหน่อยเพราะมันเป็น มันใหม่นะง่ายๆก็ ค่อยๆลูกันไปนะครับผม เดี๋ยวก็ชินให้จับบนนอกตัวนี้เนาะ งามเลยครับ ชอบตัวนู้นอ่ะสีขาวเนาะ สีจับบ่วะ เออจับอยู่ไป ให้จับอยู่ครับให้จับอยู่ นี่นะครับ เบิ่งนอนๆนะครับ แพ้จะซาแพ้ กินดีๆ อ้าวเดี๋ยว <laughs> คุณ ตัวใหญ่เห็นหนาอยู่อันนี้เราเอาไป เป็นงอแม่ตอนก่อน <laughs> ลืมคือพอเธอแต่ผมเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอามา เอาพี่พี่ เอาพี่พี่ กูลืมคือพอมึง เอาทำอย่างกินต่อ อยากเลยนะเอาไป ฮู้ พ่อแม่ทองครับผม อ่ะกินตรงนี้ก่อน มึงไงแล้ว สมุนน้องกินซะ นะครับผม ตัวนะ กระโดนทั้งหมดตอนนี้ก็เป็น เจ็ดตัวนะเจ็ดตัวครับผมกระโดนเจ็ดตัวนะครับ ซึ่งเอาเข้ามาใหม่นะ ห้าครับเอาเข้ามาใหม่นะครับพวกพวกไอ้ทีเจจอยนะครับตอนนี้กำลังขุนเพื่อให้อ้วนนะครับ เอาเข้ามาใหม่นะ ครับ กับให้รูปแน่บ่รูปแน่นะครับ เอาใหญ่ อ่าซิกแนลนะครับผมหญ้าซิกแนลมันกินนะครับกินดีนะครับเดี๋ยว หญ้าซิกแนล ไงชอบโยนี้ก็ ฝากกดไลค์นะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เราก็จะรีบกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะพลาดคลิปใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดราคาทั้งวัวและควายให้นะครับ ติดตามไปเรื่อยนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดราคาให้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ค่อยทักเข้ามานะ ย่าครับใครสนใจก็ลองโทรเข้ามาครับผมอย่า คลิปที่แล้วนะครับเขาไปเบิ่งได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม บายครับผม